วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมบ้านสวนซื่อตรง 3 โครงการแห่งนี้รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิ และโรงพยาบาลลาดพร้าว อีกทั้งยังสะดวกสบายกับการเดินทาง เพราะอยู่ใกล้ MRT สถานีลาดพร้าว โดยมีขนาดพื้นที่ห้องกว้างถึง 62.87 ตารางเมตร มาพร้อม 1 ห้องโถง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมบ้านสวนซื่อตรง 3 โดยเริ่มต้นจาก MRT สถานีลาดพร้าว ขับตรงไปบนถนนลาดพร้าวอีกประมาณ 5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 83 ขับตรงไปตามทางเรื่อยๆ ประมาณ 500 เมตร เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ อีกประมาณ 500 เมตร เลี้ยวขวา โดยโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการคอนโดมิเนียมบ้านสวนซื่อตรง 3
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.